สวัสดีครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมคลิปนี้มาดึกครับ มติครม.วันที่ 27 กรกฎาคม 2564 เห็นชอบในหลักการ นะครับ ให้มีการช่วยเหลือเยียวยา การเรียนระดับมหาวิทยาลัยนะครับ ใครที่มีบุตรหลานเรียนระดับมหาวิทยาลัยปริญญาตรีฟังครับ ลดค่าเทอมสูงสุด 50% นะครับ ซึ่งมติครม.ได้เห็นชอบในหลักการไปแล้ว วันนี้และมอบหมายให้ กระทรวงการอุดมศึกษาพูดย่อๆกันแล้วกันนะครับ กระทรวงการอุดมศึกษา ไปจัดทำข้อเสนอโครงการเพื่อเสนอ ขอแหล่งงบประมาณให้เป็นไปตามพรก.กู้เงินนะครับ เมื่อได้รับการสนับสนุนงบประมาณตามพรก.กู้เงินเสร็จแล้ว จึงจะเอาเงินงบประมาณเหล่านั้นมาดำเนินการตามมาตรการนะครับ ซึ่งมาตรการมีดังต่อไปนี้นะครับ มาตรการมีดังต่อไปนี้ มหาวิทยาลัยของรัฐนะครับ ลดค่าเทอม 50% นะครับ แบ่งออกเป็น 3 step นะครับ step ที่ 1 คือ นักศึกษาท่านใดที่ จ่ายค่าเทอมไม่เกิน 50,000 บาท ก็ได้ส่วนลด 50% นะครับ ส่วนใครจ่ายค่าเทอมไปแล้ว จ่ายเต็มไปแล้ว ก็ต้องรอการได้คืนจากระบบ เพราะว่า โครงการนี้เพิ่งจะเริ่มอนุมัติ เพิ่งจะเริ่มให้ความเห็นชอบวันนี้ยังมีอีกหลายขั้นตอนนะครับ เพราะฉะนั้นใครจ่ายไปแล้วก็จะได้คืนครึ่งหนึ่งนะครับ ในส่วนที่ค่าเทอมไม่เกิน 50,000 บาท ทีนี้ ได้จ่ายครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนใครที่ จ่ายค่าเทอมเกิน 50,000 บาททีนี้ มันจะมี2 step 3 step แล้วแต่การจ่ายของแต่ละท่านจ่ายมากจ่ายน้อยนะครับ ดูครับสำหรับคนที่จะจ่าย การคิด ส่วนลดค่าเทอม2 step ก็คือใครที่จ่ายค่าเทอมเกิน 50,000 จะได้คิด วิธีจ่าย2 step step แรก นะครับ 50,000 บาทแรกได้จ่ายครึ่งหนึ่งเพราะได้รับส่วนลด 50% ทีนี้มันจะต้องมี step ที่2เพราะค่าเทอมท่านเกิน 50,000 ในส่วนที่เกิน 50,000 นะครับ ส่วนที่เกิน 50,000 แต่ไม่ถึงแสนส่วนที่เกิน 50,000 นะครับจะได้รับส่วนลดอีก 30% นะครับจะจ่ายเป็น2 step แบบนี้นะครับ ทีนี้ใครที่มีค่าเทอมเกิน 100,000 บาท จะคิดวิธีจ่ายค่าเทอมเป็น3 step step แรกก็คือ 50,000 บาทแรกจ่ายครึ่งหนึ่งคือจ่าย 25,000 step ที่2 50,000 บาทหลัง ส่วนที่เกิน 50,000 บาทไปจนถึง 100,000 เนี่ยเขาเรียกว่า 50,000 บาทหลังจ่ายเท่าไหร่ก็จ่ายไปแต่ถูกลดอีก ถูกลดอีก 30% ก็จ่าย 70% นะครับ ทีนี้ จะมี step ที่ 3 เพราะท่าน จ่ายค่าเทอมเกินแสน ก็ส่วนที่เกินแสนก็จ่ายเพียง 90% ได้รับส่วนลด 10% นี่ก็คือวิธีการจ่าย การคิดอัตราการจ่ายค่าเทอม สถาบัน อุดมศึกษาของรัฐนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อแรกครับค่าเทอมไม่น่าจะเกิน 50,000 เป็นส่วนใหญ่นักเรียนเรียนก็จ่ายครึ่งหนึ่งครับ ส่วนใครที่เกิน 50,000 ถึงแสนนี่ จึงจะมีคิด2 step ใครจ่ายเกินแสนจึงจะมีคิด3 step นะครับเอาละครับฟังแค่นี้ก่อนนะครับ ทีนี้ใน เอกชนมหาวิทยาลัยเอกชนรัฐช่วย 5,000 บาทต่อคนใครเรียนเอกชนรัฐช่วย 5,000 บาทต่อคน ทีนี้ก็มีปัญหาถามว่าใครที่จ่ายค่าเทอมไปแล้วล่ะเอายังไงคงจะมีวิธีการได้คืนนะครับเพราะวันนี้ มติครม.เห็นชอบ ให้มีการเยียวยาการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย ส่วน เงินเหล่านี้มาตรการเหล่านี้จะเกิด จะดำเนินการได้ก็ต้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับงบประมาณจาก แหล่งเงินซะก่อนแหล่งเงินก็เป็นแหล่งเงินกู้ตามพรก.กู้เงินรอติดตามข่าวอีกต่อไป ครับแต่วันนี้ทราบหลักการตามนี้ไว้ก่อนนะครับในส่วนที่ได้รับการช่วยเหลือในระดับมหาวิทยาลัยปริญญาตรีนะครับ สวัสดีครับ